สวัสดีครับ มื้อนี้พอดีเคอรี่มาส่งครับ สั่งของขวัญวันวาเลนไทน์ครับให้แฟน แต่ว่าเพิ่งจะมาฮอดครับ เลยวันแห่งความรักแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้ครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าแม่นหยังครับ มาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งกันครับ
ขอบคุณค่ะ ได้จับเย็บผ้าแล้ว เซอร์ไพรส์ เยอะมากเลย ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวจะเย็บผ้าให้นะคะ